คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับเกม Journey to the wealth นะครับ ก็การเดินทางสู่ความมั่งคั่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กันกับ จี ทู Go อีกเช่นเคยนะครับ มาเราปิดไปที่ สองร้อยสิบบาทนะครับเพื่อนๆเปิดได้สวยครับ รางวัลก้อน เอ้ย รางวัลเมกานะครับเพื่อนๆ เจ็ดพันห้าร้อย กับอีก ยี่สิบห้า บาท สวยเลยนะเพื่อนๆ กำไรมา เจ็ดพัน แล้วนะครับ มาแบบนี้ค่อยมีแรงบันดาลใจในการเล่นหน่อยนะครับเพื่อนๆ พอได้เห็นเงินแล้วมัน เออแบบใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อนๆ แหมช่วงนี้ หยิบจับเล่นเกมไหนมันก็ปังหมดเลยนะครับสำหรับ จี ทู Go นี่ก็คือไม่ต้องกลัวเลยนะเพื่อนๆว่าเล่นแล้วจะไม่ได้เงินนะครับ เพราะว่าการเงินมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงโบนัสแตกเยอะหรือว่าน้อยก็สามารถถอนออกได้ทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ มาเรามาปั่นกันไปรัวๆเลยนะครับเพื่อนๆได้มา สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ โอ้โห ดอกนี้ครับ ได้เป็นเจ้าหน้าคนแบกของ สองร้อยสิบ บาท มา โอ้โห รัวๆไปเลยครับ สองร้อยสิบ บาทนะครับ อ่ะ คนแบกของอีกแล้วครับ เจ็ดสิบ บาท ต่อมาด้วยตัว J กับ Y ครับ หนึ่งร้อยห้า บาท เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะลองเล่นเกมแบบผมเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้าไปลองเล่นกันได้ที่ แอท จี ทู โก เลยนะครับ เขาก็มีเกมให้เลือกเล่นมากกว่า หนึ่งพัน เกมเลยนะครับ รูปสวยสมจริง น่าเล่นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ มา ตอนนี้ก็มี หมื่นเจ็ดพัน อยู่นะครับเพื่อนๆ ขาดทุนอยู่นะ ปรับ bet เลยนะครับ เป็น bet สามร้อยเลยนะ มา ก็ได้ก็เสียเลยนะครับ scatter มาแล้วสองตัว ขออีกตัวนึง ไม่มานะครับ คือถ้า free game แม่งเข้าเร็วเนี่ยก็มีโอกาสได้เงินเร็วนะครับเพื่อนๆ โอ้โหวาย โอ้โห ดอกนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ตามมาด้วยอีก ห้าร้อยสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ต่อมาด้วยเจ้าคนแบกของอีก เก้าร้อย แล้วก็ตัว K อีก สองร้อยสี่สิบ ครับ นี่ครับ งอคงอีก สองร้อย บาท ตามมาด้วยตัว Q ติดๆครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มาอีก ห้าสิบ บาทนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ดอกนี้อีกแล้ว หกร้อย บาท ถึง free game จะไม่เข้าแต่ว่าปั่นแล้วมันได้เงินแบบนี้ก็มีโอกาสได้นะครับเพื่อนๆ นี่ไง โอ้โห มาอีกเก้าร้อยครับ อ่ะโอเคครับ แวะมาพูดถึงเว็บ จี ทู Go กันสักหน่อยนะครับ เขาก็เป็นเว็บที่มั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ฝากถอนเอ้ย ฝากถอนระบบอัตโนมัติด้วยนะครับ มี True Money Wallet หรือว่าจะฝากผ่านบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ สะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะครับ หรือว่า ใครที่อยากจะหารายได้ในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังแย่แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เพียงแค่เข้าไปที่ จี ทู Go แล้วก็ไปคัดลอกลิงก์รับทรัพย์นะครับ ส่งต่อให้เพื่อนๆ หรือว่าคนรู้จักเนี่ย เราก็จะสามารถหารายได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เพื่อนๆเราเข้ามาเล่นเลยนะครับ ไม่ว่าเขาจะว่า เอ้ย ไม่ว่าเขาจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสียเลยนะครับ โอ้โห คือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เข้าไปคัดลอกเองนะ ก็สามารถหารายได้ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ มา เรามาดูกันต่อในเกมเลยนะครับ ตัว A ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ต่อมาด้วยคนแบกของครับ อีก หนึ่งร้อย บาท อื้อหือ ดอกนี้ครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท คือว่าได้เรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ ยังคงปั่นแล้วได้เงินแบบนี้ก็ไม่น่าเบื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าแม่งปั่นแล้วว่าวอะไรแบบเนี้ย มันก็น่าเบื่อนะครับ ไม่ไม่อยากเล่นต่อนะ โอ้โห นี่ครับ มาอีกแล้ว หนึ่งพัน บาท โอ้โห ก็คือเราเบ็ดไปตาละสามร้อยได้พันหนึ่งก็คือมีกำไรเจ็ดร้อยนะครับ ตานั้น ตัว J ครับหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อมาด้วยคนแบกของอีกสองร้อยบาท แล้ว free game มันไปไหนวะเนี่ย scatter มาน้อยมากเลยนะคะเพื่อนๆคือว่าพอลุ้น free game ไปอยู่สองรอบเองโอ้โหสองพัน สองพันเลยนะเมื่อกี้นี่ไง scatter มาสองตัวอีกแล้วเออแล้วก็มาแค่สองตัวจริงๆนะครับ
อะไรวะเนี่ย free game มันลงยากเย็นจริงๆวายหุยสามพันสี่เรียบร้อยสามพันสี่ดอกนี้
อือหือคือว่าเยอะเลยนะครับเมื่อกี้นี้ถ้าได้แบบนี้หลายๆตานี่เราได้ทุนแล้วก็อาจจะมีกำไรเลยนะครับ scatter scatter มาสองตัวแล้วโอ้โหนี่ไง แม่งกว่าจะลงนะครับเพื่อนๆมาหลายรอบมากและแล้วครับ free game ก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆโห มาแปดการหมุนฟรีนะครับ เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะมีกำไรกลับไปไหม ก็ตามทุนกันอยู่ แปดพัน นะครับเพื่อนๆก็ไม่เยอะไม่น้อยนะอ่ะโอเคได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีกสองรอบนะครับแล้วก็ดอกนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทวายมาอีกแล้วคือถ้ามันเต็มแถบเนี่ยมันก็จะเป็นปลดล็อก skin ทอง <laughs> เออเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะประมาณเนี้ย มาครับเต็มอีกรอบหนึ่งแล้วก็เป็นตัวสีทองแล้วนะครับแล้วก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งรอบโอ้โหเต็มแถวแบบนี้ สี่พันสี่ร้อย วายมาอีกแล้วโอ้โหเป็นตับครับ โอ้โหไอ้เหี้ยเงินรางวัลก้อนโตมา สองหมื่นสี่พันแปดร้อย สุดยอด เยอะเลยนะเพื่อนๆจบ free game รอบนี้เลิกเลยนะครับตอนนี้มีกำไรอยู่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็เหลือหมุนกันอีกสี่รอบสุดท้ายเนี่ยยังคงได้นะครับ ยังมาอีกเรื่อยๆเลยนะเพื่อนๆจบ free game รอบนี้ลาเลยนะครับ กำไรขนาดนี้แล้วจะอยู่ทำไมล่ะครับ โอ้โห คือว่าแม่ง ปั่นยังไงก็เข้านะครับนี่ตัว J ครับหกร้อยหกสิบบาทอ่ะ free game จบแล้วนะครับ สามหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ บาทก็มีกำไรมา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นเกมแบบผมเนี่ยก็สามารถ add Line เข้าไปเล่นกันได้ที่ แอท จี ทู โก เลยนะคะเพื่อนๆส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็เข้ามาลองเล่นกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้กำไรเยอะแล้วคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ